สวัสดีทุกคนพร้อมมาสนุกสุดเหวี่ยงแบบมันกันหรือยัง Perfect ไปดูชาเลนจ์นักเรียนจนกับนักเรียนรวยกันเลย ปี๊บปี๊บ โอ้รถสปอร์ตหรูของเทรซี่นี่เองอะแต่งตัวระยิบระยับสมกับเป็นไฮโซจริงๆหอมีผู้ติดตามด้วยอะ ของกินล่ะโอ้ลืมบอกที่บ้านของเทรซี่เนี่ยมีคนช่วยทำทุกอย่างเลยเธอเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยล่ะ
ผมต้องขอตัวกลับก่อนนะครับคุณหนู
bye bye จริงด้วย ฮะคิดออกแล้ว หวัดดีจ้ะเพื่อนดูรถฉันสิสวยหรูไปเลยใช่ไหมะคือมินิพอดีตัวน่ะฮะฉันว่ารถมินิเธอน่ะแปลกนะ ฝากแป๊บ นี่แค่กระดาษนี่นาใช่รถปลอมเหรอเนี่ย นึกว่ารถจริงซะอีกอะโลโซนี่เอง <laughs>
อรุณสวัสดิ์ครับคุณหนู
เช้าแล้วเหรอ
มีเรื่องจะถามครับ วันนี้จะใช้ iPhone สีอะไรดีครับ
ฮะถามแบบนี้เลยเหรอนายไปได้แล้วปะฉันใช้เครื่องนี้แหละ
คุณหนูครับวันนี้กินพิซซ่านะฮะ
ชีสสีทองไม่ได้พูดเล่นนะมันทำมาจากทองคำจริงๆอะ ไปแต่งตัวดีกว่า
ชุดทองครับ
ชุดนี้ซื้อมา1,200,000ปังมากแม่ ไปข้างนอกดีกว่า
คุณหนูไม่ต้องออกไปเรียนข้างนอกให้เหนื่อยหรอกครับ นี่ครับโต๊ะ นี่ครับครูสำหรับวันนี้
ทำไมต้องมาที่นี่ต้องสอนคุณหนูไฮโซนี่เหรอ
สอนได้
ถ้างั้นมาเริ่มกันเลยนะ อรุณสวัสดิ์จ้าไหลล่ะเฮ้ยไม่มีคนมาปลุกฉันเลยเหรอแย่จังอะแล้วข้าวเช้าจะล่ะ ลืมไปต้องหากินเองนี่นะ ระวัง โอ้ไม่ มือถือรุ่นทวดเลยนะเนี่ยเกือบพังแล้วสิ เอ้ยไปแต่งตัวดีกว่า มีชุดเดียวเองเหรอ ดีออกจะได้ไม่เสียเวลาแต่งตัวไง ใส่เลยละกัน เลิศมากเซ็กซี่อ่ะ อ๋อใช่ข้าวเช้า ดีนะที่เหลือจากเมื่อวานขอสักหน่อยก็กินได้แล้ว กินได้ แหวะ เสียแล้วนี่นะ หน้าห้องเรียน อู้ฉันเอาของเล่นมาเพียบเลยนะ สุดยอด นี่มันของเล่นฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนี่นะฉันขอเล่นดูหน่อยได้มะสนุกจังอ่ะ เฮ้ยอยากให้เพื่อนมาสนใจฉันบ้างจังอ๋อคิดออกแล้วโอ้ ใช่แผนไข่เหรอทำตามฉันนะ เอาไข่ออกจากแผงให้หมดเลย คิดจะทำอะไรนะเธอ เพื่อนๆจ้ะมาเล่นกับฉันมา โหใหญ่จังอะไหนขอลองเล่นหน่อย ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยสนุกจังเลยอะใหญ่นี่ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะไม่มีใครสนใจฉันเลยดูสิว่าใครจะเจ๋งกว่ากันไงจ๊ะไม่เคยเห็นชุดสวยแบบนี้มาก่อนเลยสิชอบชุดฉันหรือเปล่าล่ะแม้ทุกคนสนใจชุดเธอใหญ่เลยนะนี่พวกเธอจะทำอะไรกับชุดฉันนะ หยุย ไม่ วันนี้จ้าเลยล่ะ ดูมีความสุขเชียวนะก็อาหารอร่อยบรรยากาศก็ดีอะทรีซี่ <gasps> สวยเลิศจริงๆอะนี่ ตอนนี้มันธรรมดาไปมะ ช่วยจัดโต๊ะมาให้เหมือนโรงแรม5 ดาวของพ่อฉันทีนะ หรูใช่ได้ ฉันเริ่มหิวแล้วเสิร์ฟสิของแบบหรูๆเลยนะ
นี่ครับ ไม่แต่ของที่คุณหนูชอบทาน
อ๋อฉันก็อยากมีคนดูแลแบบนั้นบ้างอะเฮ้ยไม่แฟร์เลยเป็นคนรวยก็ดีอย่างนี้แหละจะได้อะไรก็ได้หมด อยากกินของอร่อยก็ได้กิน รีนะนั่งก่อนสิจ๊ะของกินฉันเยอะเลย กินตามสบายนะ งมงมงมอร่อยอูมามิสุดๆนี่มัวเหม่ออะไรอยู่เลยล่ะ นี่นายขอเพิ่มหน่อยสิจ๊ะ ว้าวนี่เราจะกินหมดเหรอเอานะ <gasps> เก็บนิดหน่อยฮะ
โอ้เกือบไม่ทันแน่
เอาออกมาให้หมดเลยนะโป๊ะเชะเสร็จฉันแน่ ซ่อนตัวแป๊บ กริ๊งกริ๊งแบบนี้สายเข้าอะ เป๊ะเวอร์ได้จังหวะล่ะแม้กระโปรงติดกับผ้าปูซะเลย และต้องเป๊ะแน่ ไปรับสายก่อนนะเสร็จแน่เลยเธอลากผ้าปูโต๊ะไปทำไมอะ หมดกัน <laughs> สะใจชะมัดเหรอนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย อี บ้าที่สุดเลย สวัสดีจ้าเพื่อนๆฉันทุกคนมางานวันเกิดฉันด้วยนะแปลกจังให้ทิชชู่เป็นบัตรเชิญเหรอ ก็กระดาษการ์ดมันแพงนี่นะอย่าบ่นไปเลยนะ เย็นนี้เราไปด้วยกันนะเพื่อนนะ สนุกแน่นอนต้องมานะ เฮ้ยน่าตื่นเต้นอะ ฮะพวกเราไปแน่นอนเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยทำตัวให้ว่างนะเอาไงเทรซี่ ฉันมาชวนพวกเธอไปงานปาร์ตี้บ้านฉันนะ รับรองสนุกสุดเหวี่ยงแน่นอนไอ้นี่จะบัตรเชิญจากเงินสด พร้อมขนมหอถ้าไปงานไลล่าคงจะไม่ได้แบบนี้ อย่างมากก็จะมีแค่ homemade cake กับลูกโป่งละมั้ง ชิรอแป๊บนะเจอแน่ ว้าวเธอไปเอาขนมมาจากไหนอะ ไม่รู้สิแต่ฉันชอบกินมากเลยอะ แค่ขนมยักษ์ของฉันก็ชนะเงินของยายเทรซี่แล้ว โหขนมยักษ์นี่อร่อยใช้ได้อะโอ้อร่อยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปงานปาร์ตี้ไลล่าต่อนะใช่ฉันไปด้วย เซ็งเป็ดเราจะไปหาอะไรเจ๋งๆก่อนเถอะโชคดีนะจ๊ะเทรซี่ตามสบายเลยนะ เร่เข้ามาเร่เข้ามาเหรียญเดียวเหรอคะ เอานี่ไปก็แล้วกันอร่อยอยู่นะ เอ้าไงคุณหนูเทรซี่นี่10,000ซื้ออะไรได้บ้าง เหรอ10,000เลยเหรอคะ เอาไปหมดเลยแถมนี่ด้วยค่ะได้ต้นไม้ด้วยหรือเปล่า ฮะอะไรนะอยากได้อะไรก็เอาไปหมดเลยค่ะ เฮ้ยจะเอาไปไหวไหมเนี่ยระวังนะระวังเดี๋ยวได้ล้มหัวฟาดนะว้า แม่เจ้าเร็วเข้าเร็วเข้าโอ้ของฟรีเอาไปให้หมดเลยนะเธอ โอ้ไม่ โอเคไหมเนี่ย เป็นยังไงบ้าง มาเรียนกันต่อวันนี้บริการส่วนตัวมาด้วยนะช่วงนี้เจ้ามีแฟนคลับกับปาปาเล็กซี่เยอะนะไลล่าเธอไม่มีบ้างเหรอสมุดสวยดีนะเอาอะไรมาบ้างนะยังมีอีกไม่มีหนังสือเลยเหรอหุยของโปรดฉันเลยอ่ะน่าจะครบแล้วนะ โอเคกินอะไรก่อนดีอ๋อ มีอะไรอ่ะของอร่อยเราต้องค่อยๆกินสินะ ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลยอ่ะ จริงด้วย นิ่งอย่างกับหุ่นยนต์คิดจะทำอะไรนะเธอ นายฉันขอขนมเพิ่มหน่อยสิจ๊ะ ได้ครับคัพเค้ก เลิศน่ากินขอบใจนะ หา นี่นายฉันมารับช่วงต่อเอง
งั้นฝากดูแลคุณหนูด้วยนะ
อ๋อได้ อร่อย <laughs> เสร็จฉันแน่แบบนี้ต้องขโมยให้หมดเลยอย่าให้เหลือ เฮ้ยนี่มันหนวดใครอะ ใหญ่ไลล่างั้นเหรอเย้ย หายไปไหนแล้ววิ่ง เจ็บใจ หวัดดีสาวๆว้าวแต่งตัวสวยตลอดเลยนะ ล็อกเกอร์กันเลยอะของกินอร่อยอร่อยเต็มไปหมดเลยอะ อร่อยมาก และนี่คือเซเลบประจำกลุ่ม หวัดดีไลล่า จะมีอะไรกินบ้างนะ แอปเปิลของเหลือจากเมื่อวานอีกแล้วสิ เพื่อนเคยดู TikTok อันนี้หรือยังอะ ลองใส่กระดาษนี่ดูดีกว่า เป๊ะเวอร์แล้วทำไงต่อ นี่ทุกคน สาวๆ ดูสิ หอ ตู้วิเศษ ฉันมีขนมเต็มตู้เลยนะ ขอลองเช็คดูหน่อยสิ เฮ้ยแย่มากที่แท้ก็คนหลอกลวงนี่เองอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะแป๊บนึงเดี๋ยวมานะจ๊ะ เทร นี่เธอจะเอาตะกร้าผักมาทำไมเหรอคอยดูนะ ใส่ไปในล็อกเกอร์ใหญ่ไลล่าแบบนี้ใส่ให้หมดเลย yes เลิศอีกชิ้นหนึ่ง ใส่หัวหอมซะหน่อยเอา healthy สุดๆอะ no ของหวานเนี่ยจ๊ะ เอาล่ะพร้อมละนี่ไลล่าเช็คดูสิ ฮะ เอานะผักมันก็ดีต่อสุขภาพนะเธออ๋อไม่ชอบกินผักเหรอ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ พูดพร้อมกัน บ๊ายบาย <laughs>